ประเพณียี่เป็งหรือว่าลอยกระทงจังหวัดเชียงใหม่ปีนี้ ภาคประชาชนเขาเสนอให้รัฐสนับสนุนการปรับเปลี่ยนเป็นการจากการปล่อยโคมลอย มาเป็นการแขวนโคมนะครับและจุดผางประทีปเพื่อจะลดผลกระทบด้านต่างๆ โดยเฉพาะผลที่จะเกิดขึ้นกับอากาศยาน ปีนี้ครับท่าอากาศยานเชียงใหม่งดเที่ยวบิน 22 เที่ยวบิน และเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาการบินถึง 108 เที่ยวบินครับ
แม้สถานการณ์โควิด -19 จะทำให้จำนวนเครื่องบินที่ขึ้นลงอย่างท่าอากาศยานเชียงใหม่ลดลงเหลือเพียงประมาณ 120 เที่ยวบิน แต่แผนการลดผลกระทบจากการปล่อยโคมลอยในช่วงงานเทศกาลยี่เป็งหรือลอยกระทงจังหวัดเชียงใหม่ทำให้ท่าอากาศยานเชียงใหม่ต้องงดเที่ยวบินในวันที่ 31 ตุลาคมและ 1 พฤศจิกายนนี้จำนวน 22 เที่ยวบินและเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาบิน 108 เที่ยวบิน
เราจะ ยกเลิกการบินนะครับในวันที่ 30 ตุลาคม 31 ตุลาคม 2563 แล้วก็วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ คือจะมีการบินถึงเฉพาะแค่ช่วง 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ หลังจากนั้นเราจะไม่มีเที่ยวบินขึ้นลงแล้ว นะครับ
เพื่อหลีกเลี่ยง
ซึ่ง ในปีนี้มีจำนวนเที่ยวบินที่แจ้งยกเลิกทั้งหมด 22 เที่ยวบินนะครับ แล้วก็มีจำนวนเที่ยวบินที่แจ้งเปลี่ยนแปลง ช่วงการบินทั้งหมด108 เที่ยวบิน
ผลกระทบต่อท่าอากาศยานยังทำให้จังหวัดเชียงใหม่ออกประกาศห้ามจุดและปล่อยโคมลอยโคมไฟโคมควันในเขตปลอดภัยในการเดินท่าอากาศยานอย่างเด็ดขาดในพื้นที่ 5 อำเภอได้แก่อำเภอเมืองเชียงใหม่หางดงสารภีแม่ริมและสันทราย ส่วนพื้นที่อื่นๆผู้ปล่อยโคมลอยต้องแจ้งขออนุญาตจากนายอำเภอท้องที่ก่อน 15 วันหากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท
ผมเรียนตรงๆนะครับว่าเราก็ไม่อยากจะดำเนินคดี พี่น้อง ประชาชนเฉพาะในเรื่องของการปล่อยแต่ในเมื่อกฎหมายมันมีห้ามไว้อันแรกอันที่สองก็คือเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางทางอากาศยานของนักท่องเที่ยวก็ดีหรือของประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ก็ดีก็เราก็ต้องมีการดำเนินคดีถ้าหากว่าพบการกระทำความผิดครับ
ตัวแทนภาคประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าที่ผ่านมาการปล่อยโคมเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อหวังผลทางธุรกิจภาครัฐควรหาวิธีการสนับสนุนในการปรับเปลี่ยนวิธีการปล่อยโคมลอยมาเป็นการแขวนโคมและจุดผางประทีปซึ่งเป็นสินค้าในท้องถิ่นเพื่อให้เกิดรายได้เข้าชุมชน
บางเรื่องบางอย่างเนี่ยเฮาคิดจ้าขนาดคิดบ่ตันเปิ้นอะ แล้วก็ปล่อยโอกาสหลุดมืออย่างปีเนี้ยมันจึงมีเรื่องโควิดเนี่ยมันทำให้คน ตังนอกมาเดินทางแต่คนในประเทศเนี่ยเดินทางได้ถ้าเราสามารถเปลี่ยนวิธีการแทนที่เปิ้นจะมาปล่อยโคมมาแขวนโคมแทนเนี้ยตัวเนี้ยมันจะพลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาสได้เลยอะ
ประเพณีเดือนยี่เป็งของล้านนาไทยเรามันมีกิจกรรมเยอะ เริ่มต้นก็จะมีเรื่องของซุ้มประตูป่า เรื่องของผางผะตีดเรื่องของโคมแขวนนะ เรื่องของลอยกระทงลงน้ำแล้วก็เรื่องของการ ที่เรียกว่ากิจกรรมอื่นก็เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีโคมขึ้นบนท้องฟ้าก็ไม่เป็นไร เราสามารถจะมีโคมแขวนที่สามารถจะใช้ไฟบูชาก็ได้ ในโคมนะอธิษฐานเอาถึงมันจะไม่ลอยขึ้นแต่มันก็อยู่ตรงนั้น แต่ก็มีความสวยงาม
การปล่อยโคมของชาวล้านนาถือว่าเป็นการบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีและยังเป็นการปล่อยทุกข์ปล่อยโศกและเรื่องร้ายออกจากตัว ขณะที่ข้อมูลจังหวัดเชียงใหม่พบว่าปี 2561 มีการขออนุญาตปล่อยโคมลอย 64,258 ลูก ปี 2562 ขออนุญาตปล่อยโคมลอยจำนวน 53,930 ลูก ส่วนในปีนี้มีผู้ขออนุญาตเพียง 16,649 ลูก